สวัสดีค่ะ นี่เป็นโครงการสำนักงานอสคภาคกลางปันสุขสู่ชุมชนนะคะ เราทำโครงการ CSR-DIW เป็นลักษณะของโครงการที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมแบบต่อเนื่องนะคะ
ชาวบ้านละแวกห้ากิโลเมตรจากโรงงานนี่นะครับ จากแถวกลางดงบ้านนิคมมวกเหล็กเองนะฮะก็เอาของมาขายนะครับเป็นของกลุ่มแม่บ้านแม่บ้านที่เขาทำกันเองนะฮะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีส่วนหนึ่งก็เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้ากันด้วยนะครับบางส่วนเนี่ยอาจจะเอาตู้ปันสุขมาลงด้วย
ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีสถานการณ์โควิด เราก็เลย เห็นว่าในส่วนที่หารายได้พิเศษเขาอะเขาก็จะมีรายได้ที่ลดลง เราก็เลยอยากแบ่งปันส่วนหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมากค่ะที่มาแบ่งปันให้คนทุกคนยากได้กินค่ะ
อ๋อของก็ของชาวบ้านแหละเขาก็มาทำบุญอะ
เราได้มีการแบ่งพื้นที่ให้พนักงานหรือว่าชุมชนทำการเกษตรโดยการปลูกผักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ ร้านค้าชุมชนเนี่ยเราก็แบ่งพื้นที่นะคะให้ชุมชนมาจำหน่ายสินค้าโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี้จะเป็นร้านพี่ต้อยนะคะพี่ต้อยก็จะขายอาหารขนมจีนนะคะข้าวนะคะ ส่วนนี้ก็ป้าปาป้าปาก็จะมีผลไม้มีขนมหวานมีอะโวคาโด นี้ก็จะเป็นของเอ่อพี่อ้วนอันนี้จะมาจากแปลงปลูกผักที่ท่องเที่ยวเราซึ่งเขาไปใช้พื้นที่ปลูกแล้วก็นำมาจำหน่าย ก็จะเป็นน้องๆที่อาศัยอยู่ในชุมชนเรา นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ พนักงานที่เกษียณไปแล้วนะคะก็ทำมาจำหน่าย
อันนี้เป็นป้องกันนิ้วล็อกหรือว่าปวดนิ้วนะคะมันเป็นผลิตภัณฑ์จากใบลานของชุมชนนะคะ
เราก็เปิดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสนำสินค้ามาวางจำหน่ายนะคะ สร้างรายได้ให้กับครัวเรือน ก็รู้สึกดีใจและภูมิใจกับโครงการ CSR เอ่อ DIW ที่เราทำอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็ดีใจนะคะที่ว่าทางอสคได้จัดโครงการปันสุขแบบนี้เขาจัดตรงนี้ให้เราแล้วเราได้มาขาย ทำให้เราได้มีรายได้
ขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกครอบครัวอยู่ดีมีกินทุกอย่างครับก็อยู่ที่อสคเลยครับ
ในเรื่องตลาดชุมชนเอื้อยังไงกับชาวบ้านบ้างก็คือทำให้ชาวบ้านมีรายได้ เข้ามาจุนเจือในช่วงนี้ยิ่งมีโรคโควิดระบาดก็ถือว่าเป็นการช่วยกันทั้งคนซื้อทั้งคนขายนะคะ
ก็เชิญชวนสำหรับท่านที่มีความสนใจนะครับมาหาสินค้าเกษตรอินทรีย์หรือของใช้ก็มีเข้ามาจำหน่ายด้วยนะครับ